เมย์ยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะเมย์ยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะเมย์ยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะ
เมยไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะ မေကไม่เคยไปเที่ยวအလည်မသွားဖူးဘူးเมืองนอกနိုင်ငံခြားကိုအဲ့တော့မေကနိုင်ငံခြားကိုတခါမှမသွားဖူးဘူးเมยไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าแม่รู้อ่ะแม่ต้องดีใจมากๆแน่เลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าแม่รู้อ่ะแม่ต้องดีใจมากๆแน่เลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าแม่รู้อ่ะแม่ต้องดีใจมากๆแน่เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าแม่รู้ว่าแม่ต้องดีใจมากๆถ้าเกิดว่าแม่รู้ว่าဆိုတာဒီနေရာမှာအမေသိပေါ့နော်အမေသာသိရင်แม่ต้องดีใจมากๆดีใจဆိုတာဝမ်းသာတယ်အဲ့တော့အမေသာသိလို့ရှိရင်အမေကအရမ်းဝမ်းသာမှာအမေဝမ်းသာမှာဆိုတဲ့ပုံစံပါ
แล้วมันเป็นโปรเจกต์อะไรเหรอคะพี่เทียน แล้วมันเป็นโปรเจกต์อะไรเหรอคะพี่เทียน แล้วมันเป็นโปรเจกต์อะไรเหรอคะพี่เทียน
แล้วมันเป็น project อะไรคะพี่เทียนဒါနဲ့ဒါကဘာ project လဲပေါ့နော်มันเป็น project อะไรคะพี่เทียน
ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้အခုတော့မဟုတ်သေးဘူးยังไม่ဆိုတာမသေးဘူးပါအဲ့တော့ไม่ใช่ตอนนี้အခုတော့မဟုတ်သေးဘူး
พร้อมเมื่อไหร่ฉันจะบอกเอง พร้อมเมื่อไหร่ฉันจะบอกเอง พร้อมเมื่อไหร่ฉันจะบอกเอง
พร้อมเมื่อไหร่ฉันจะบอกเองพร้อมဆိုတာအဆင်သင့်ဖြစ်တာพร้อมเมื่อไหร่အဆင်သင့်ဖြစ်တဲ့အချိန်ကျရင်ฉันจะบอกเองငါကိုယ်တိုင်ပြောမယ်บอกဆိုတာပြောတယ်အဲ့တော့พร้อมเมื่อไหร่ฉันจะบอกเอง